ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่แตงโมตอบชัด สื่อถามความหมายเพลงใต้ร่มมลุลี หลังร้องโชว์ให้ฟัง แม่แตงโมโชว์ร้องเพลงใต้ร่มมลุลี ให้สื่อฟัง หลังแถลงข่าว เชื่อคดีแตงโมเป็นฆาตกรรมอำพราง ลั่นถึงเวลาลุกขึ้นสู้ทวงความยุติธรรม แตงโม ลูกสาว จากกรณีที่สสเต้มงคลกิจ สุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ประกาศว่าจะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบคดีแตงโม ต่อจากทนายเดชากิติวิทยานันท์โดยจะมีทีมร่วมกับสสเต้มงคลกิจ กับทีมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ซึ่งได้มีการคุยกับคุณแม่ของแตงโม นางพนิดาศิรยุทธโยธิน โดยนางพนิดาให้ตนเป็นที่ปรึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบด้านกฎหมายคดีแตงโม ต่อหน้าสื่อมวลชน โดยได้มีการเปิดตัวทนายความที่จะมาดูแลคดีแตงโม2ท่าน ประกอบด้วย ทนายวินัย ชุมสวัสดิ์ และทนายสุธีพงษ์ชีวิตเจริญ ขณะในการแถลงข่าว แม่แตงโมได้เผยว่า คุณแม่แตงโมมีความอึดอัดใจ แม่เจ็บปวดหลังจากเห็นร่างแตงโม เพราะแตงโมเป็นลูกสาวที่คุณแม่รัก ลูกสาวเพียงคนเดียวของแม่ ที่ผ่านมาลูกสาวเป็นคนดีมาก ทุกวันนี้ยังคงคิดถึงลูกทั้งวัน ซึ่งคงถึงเวลาแล้วที่จะต้องทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวที่แม่รักสุดหัวใจคนนี้ ก็เชื่อว่าน้องแตงโมไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมอำพราง โดยได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายจากสสเต้มงคลกิจ และจากทีมนายอัจฉริยะ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม รวมถึงมีบุคคลสำคัญ เช่นแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ และประชาชนคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ ร่วมช่วยคลี่คลายคดีด้วย ที่ผ่านมา 3 เดือน แม่เสียเวลาเต็มๆ ถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อลูก ยืนยันที่ผ่านมาก็สู้ แต่แม่ไม่ได้บอก และแม่เก็บหลักฐานมาตลอด ซึ่งแม่ไม่จำเป็นต้องมาประกาศว่าแม่ช่วยลูกวิธีไหน ก็อยากให้คดีแตงโมได้รับความยุติธรรม ไม่มีการหมกเม็ด เพื่อเป็นบรรทัดฐานความยุติธรรมให้กับคดีอื่นๆต่อไปในอนาคต รวมถึงขอความร่วมมือในการนำเสนอข้อเท็จจริง เพราะที่ผ่านมาตลอด 3 เดือน เราไม่เคยโกหก เราไม่พูดปด นอกจากนี้แม่แตงโมยังปิดท้ายการแถลงข่าวพร้อมร่ำไห้ บอกเชื่อคดีแตงโมเป็นการฆาตกรรมอำพราง ก่อนปิดท้ายด้วยการร้องเพลง ใต้ร่มมลุลี โดยสื่อมวลชนได้ฟังพยายามสอบถามความหมายของเพลง แม่บอกว่าไม่มีอะไร เพียงบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Byte Today ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ